หอยใหญ่หอยใหญ่ เป็นปลาสระเอะ
เอาหอยเล็กหอยเล็ก นี่ไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีหอยไม่มีหอย
ไม่นี่เดี๋ยวพวกนี้ทะลึ่ง
ขายอะไรก็แล้วแต่เฮียใส่เครื่องปรุงก็ต้องใส่ใจลงไปด้วย
เขาปูเป็นหมดเลยนะนี่กุ้งกุลาดำ
เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เขาช่องตาก้องพาไปกิน
อ๋อนี่ผมได้อีกปีแล้วปีหน้าได้ปีแล้ว
แก อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาโหวตมาเมื่อ16 ธันวา
อ่า
แล้ว
ร้านนี้ยังไงก็ต้องได้บอก
ก็ได้เป็น4 ปีติดต่อกัน
เจ้าของนิสัยดี วัตถุดิบดีทุกอย่างดีทุกอย่าง
ครับ
พูดตรงๆ
นี่เอกสารปีแรกอ่ะที่ได้2019
อ่าฮะ นี่ไง
ที่นี่มีอะไรบ้างครับพี่เฮีย
อ๋อมีปูกับกุ้งทำเป็นอบวุ้นเส้นนะครับ
เด็ดๆเลย ปูกับกุ้งอบวุ้นเส้น
แล้วก็หอยแมงภู่อบใบโหระพา
อ่าฮะ
และหอยแครงลวกแค่นี้4 อย่าง
หอยแครงลวกที่นี่เด็ดมาก
ครับ
น้ำจิ้มก็เด็ด
คือมาร้านเนี้ยขออย่างเดียว มีแค่4 เมนูถ้าไม่พอใจ จ่ายตังค์แล้วก็เดินออกได้
โอ้ย
<laughs>
ไม่ใช่เพราะของเขาไม่คือไม่มีอะไรเหลือเขาไม่ค้าง กินอร่อยทุกอย่าง
ผมต้องซื้อของขายวันต่อวัน
เฮียตั้งร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
อย่าง ก็ช่วงนี้จะเช้าหน่อยบ่าย 3
เดี๋ยวนี้เร็วขึ้น
บ่าย 3
ครับ
มาเมนูจานสุดท้าย
ประมาณ ไม่น่าจะเกิน 3 ทุ่มครึ่งอ่ะ
อ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะหน่อยอังคารพุธพฤหัสอาจจะเบาบาง
อร่อยของสดมากบอกได้เลยราคานี่คือไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไป ต่อเฮียเขาเลยแม่งของวัตถุดิบอย่างนี้ราคานี้โคตรถูกเลย
เราอาศัยว่า กำไรน้อยแต่ขายเยอะ
ใช่ อร่อยมากเดี๋ยวเราชิมดูได้
ครับหรือว่าคนชั้นกลางชั้นล่างชั้นสูงทานได้หมด
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อ สมัยคุณพ่อเริ่มตั้งแต่ 2528 อ่ะ
28อยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ใช่
ปากซอยเจริญรัถ
หนึ่ง
หนึ่ง
1
ครับ
นะฮะ มาได้ตั้งแต่3 โมงจนถึง4 ทุ่ม
เดี๋ยวนี้เขามีสาขาเยอะแต่ถ้าเราจะกินอ่ะเราต้องมา original เจ้านี้ สุดๆกุ้งตัวใหญ่
ครับ เดือดผุดๆเลย
วุ้นเส้นดีมากบอกได้คำเดียว ซื้อกลับบ้านก็อร่อย กินนี่ก็อร่อยมาก
ขอเปิดนี้ได้ไหม
ได้อันนี้มันเป็นปูเป็นนะพี่
จ๊ะเอ๋
ระวังมันเหนียว ปูพวกเนี้ยพอมันโดนแสงร้อนๆเนี่ย เนื้อมันจะฝ่อไงพี่ก้อง เขาเลยต้องปิดเอาไว้ กุ้งนี้เขาสดมากนะครับ ตัวใหญ่ด้วยพี่เขาคัดไซส์
ใหญ่มีเล็ก
เห็นเนื้อไหมครับเนื้อแน่นมากพี่ แล้วเนี่ยคือที่ตีใส่หม้อเนี่ยคือสดทั้งนั้นเลยเพิ่งตายเนี่ยพี่
อ๋อตายแล้วไม่ขายกินอย่างเดียว
ใช่ไง
เสียตังค์ไม่ว่าผมเสียลูกค้าผมไม่ยอม
ใช่
ขายอะไรก็แล้วแต่เฮียใส่เครื่องปรุงก็ต้องใส่ใจลงไปด้วย
ถูกต้อง คืออย่างหนึ่งที่ใครก็สู้เจ้านี้ไม่ได้คือวัตถุดิบ ของสดของดี
วันหนึ่งขายประมาณกี่หม้อครับเฮีย
ดูสถานการณ์แล้วแต่มันก็ไปเรื่อยๆ
โอเค แต่ละไซส์นี่ต่างกันยังไงครับผมเห็นมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
คือมัน ซื้อของสดอ่ะบางวันน้ำหนักมันมาไม่เท่ากัน
อ่า
เรากะไม่ได้
ความเค็ม อะไรพวกนี้นะพี่เนี่ยเขาไออะไรนะน้ำมันหอยอะพี่ เขาใช้ของเขาเลย แล้วก็ผสมกับแม็กกี้ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยแค่นั้นเอง
นี่มีพริกไทย
มันจะ
ชูรส
ผงชูรสแค่นั้นเองไม่ได้ว่าใส่เกลือใส่อะไรแต่ละเจ้าทำใกล้ๆกันหมด
น้องนางกุ้งหอยแครงที่จะทำขับบ้าน
วุ้นเส้นเขา เอาพี่เอากลับไปบ้านกินอ่ะก็ยังอร่อย ตั้งแต่หมูขึ้นราคาไปนี่เฮียขึ้นราคาด้วยไหมครับ
เคยสู้กุ้งโลละ 1,000กับ10 บาท
ไม่มีผลนะครับ ฉะนั้นลูกค้าพี่ก้องมากินได้นะครับไม่เกี่ยวกับราคาว่าหมูขึ้นแล้วขึ้นราคานะครับ
ไปน้ำมันหมูนิดหน่อยนะ
หอยมาแล้ว
จริงๆอะหอยแมงภู่ไอหอยแครงผมไม่รู้ว่าทำไม ทุกวันนี้มันแพงขึ้นทุกวันทุกวันเนาะ
หอยเขาตัวใหญ่อยู่นะเฮีย น้ำจิ้มอันนี้เขาให้กินกับอะไรหรอ
หอย
หอย
นี่จ้ะใช่
กินกับหอย
แล้วก็อันนี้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 คืออันนี้
แต่มันเผ็ดเผ็ดขึ้นมาอีกหน่อยนะ ไม่ไออันเนี้ยกินกับกุ้งกับปู
อ่าโอเค
อ่า
อือหือ
เป็นไงจ๊ะ
พี่ชอบมากเลยเนี่ย อืมใช่แต่ของเขาสดจริงๆอ่ะ เราทานเนี่ยรู้เลยอ่ะว่าหวาน
ไม่เคยกินกับน้ำจิ้มหวานแบบนี้เลยอะ
ของดี หอยแครงอ่ะเขาจะกินกับน้ำจิ้มหวาน
เหรอ
ใช่อือหือ
ปกติกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตลอดเลย
แล้วลองทานดูแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะ มันจะหวานของมันเองอือหือ
มันจะหวาน
เป็นยังไงครับได้ชิมแล้ว
ยังไม่ได้ชิม
street food
อร่อยมากค่ะสดมากเลยเนี่ยหอยแครง
ยังไม่ได้ชิมอันนี้เลย
หวานมากเลยนะคะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็หวาน
น้ำจิ้มเขาอร่อย
แบบอร่อยอ่ะ มันสดอ่ะ
เพิ่งจะรู้ กินหอยแครงมาตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่าหอยแครงเขาต้องกินกับน้ำจิ้มหวานแบบนี้
ใช่
เพราะปกติ กินหอยแครง
แบบทะเลน้ำจิ้มทะเล
ก็กินน้ำจิ้มอันนี้ตลอด แต่หอยแครงเขาตัวใหญ่นะ
ใช่
Very good โอเคอาหารมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้อาหารมาวันนี้เราสั่งอาหาร4อย่างก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นปูอบวุ้นเส้น แล้วก็หอยแมงภู่หอยแครง หอยแครงกับหอยแมงภู่ก็คือดีมากหอยแครงตัวใหญ่หอยแมงภู่ก็ตัวใหญ่น้ำจิ้มเขาก็เลิศเลยทีเดียว โอเคแล้วก็ปู ไม่ใช่ พวกวุ้นเส้นเพิ่งจะมา เดี๋ยวขอ คลุกคลุกก่อนคลุกคลุก คลุกคลุกก่อน ของเขาจะเป็นแบบ ปู เขาเรียกว่าปูอะไรนะ
ปูทะเลปูดำ
ปูทะเล ลองกินวุ้นเส้นก่อน วุ้นเส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็ น้ำ เอาไปจิ้มน้ำคลุกคลิกของเขาอร่อยดี เราต้องมาลองปู เขาก็มาปูเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นหนังอยู่นะ มีก้ามมา2อัน แล้วก็มีตรงส่วนนี้มาอีก2ชิ้น ร้อน วันนี้เรามากับ พี่สิริด้วยพี่สิริแมคคีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะพี่สิริ
อร่อยค่ะอือหือ
enjoy มากกับหอยอันนี้
จ้าอร่อยจ้า แล้วก็น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะไม่เผ็ดมาก
ใช่น้ำจิ้มอร่อยคือรสชาติเขาแซ่บแต่ไม่เผ็ดมากใช่
อ่าฮะ อือหืออือหือ
เนื้อปูเขาหวาน แน่นมาก
ของเขาสดค่ะของเขาสด
สดมากเนื้อปูแน่นเด้งมาก แล้วก็หวาน ใครไม่เคยมาแนะนำเลยนะสมศักดิ์ปูอบ จริงๆร้านเขาดังอยู่แล้วจับพิกัดมาเลยเอ้ยตอนนี้คือเขามีแฟรนเขาไม่รู้ว่าเป็นแฟรนไชส์หรือเปล่านะ เขามีร้านสาขาว่างั้นเถอะก็มีร้านสาขาอยู่หลายร้านแต่ว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยมันคือเป็นร้าน original ของเขาเลยอยู่ที่ถนนเจริญรัถ ปากซอยเจริญรัถ1นะจ๊ะ มากันนะถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแถววงเวียนใหญ่อะไรเงี้ยลองแวะมาก็ใครมาไม่ถูกก็จับพิกัดเลยสมศักดิ์ปูอบถนนเจริญรัถ ถ้าไม่เด้งให้มาเตะที่กล้อง
ไม่เด้งให้มาเตะจริงเหรอ
ถ้าไม่เด้งให้มาเตะพี่ก้อง
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยมันสดอ่ะ
มีเฮียหนับชวนหิวมาอีกคนหนึ่ง นะจ๊ะวันนี้เฮียหนับไม่กินใช่ไหมไม่เฮียหนับไม่กินมื้อเย็นรักษาหุ่น
ไม่ใช่ ไอ้มื้อนี้มันแพง แพงกว่าไปนั่งกินเหล้าอีกนะ
<laughs> โอเคก็ฝาก เดี๋ยวเรามาครบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเดี๋ยวเราจะกินกันละเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่สิริแม็กคีพี่ตีหนำชวนหิวแล้วก็
ครับผม ช่องผมไม่ต้องเยอะ
ตาก้องพาไปเรื่อยนะจ๊ะแล้วก็ส่วนทริปหน้าเราจะพาไปกินที่ไหนพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมกันตอนต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย
บาย